ของขายหลายเด้อพี่น้อง มีเก่งพร้อม โง่เก็บโทรศัพท์เลย โอ้คืองามเลยเก่ง เดี๋ยวอยากได้อยู่สวย ไปดูก่อน อืมไฟดับบ่
ถ้าไม่เรื่องมันนี่มันเดินไปไกลแล้ว
ไฟดับดิคือมืดแท้ ปันปันเที่ยงยามคืนเว้ย ปันเที่ยวยามคืนบ่เห็นหุ่ง โอ้ไฟดับ มันสิเห็นหยัง โอ้โห <laughs> เฮ็ดยัง อะไร ซื้อไปทำไมซื้อเอาดิ ดูดิ เฮ้ยร้อน เพราะว่าไฟดับว่ะพ่อใช่ไหม โอ้โหสุดยอดไฟดับเมียนตายเลย เมย์ชอบคลิป
มันมีขาด้วย
อย่างสวย พี่น้องเนี่ย สวยเหรอ ปลาโลมาเนี่ย
สีม่วง มัว
คนขายเสื้อผ้าพี่น้อง เอาเลือกซื้ออะไร ไฟก็ดับพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน พัดเย็นเย็น พัดเย็นเย็นนะ
แม่ ไอ้ตัวนี้
เออ
ไอ้ตัวนี้
แล้วนู่นอาโลตัวนี้อาโล
ไหน
เนี่ยอาโล เอ
ไม่แม่นี้
อาโล หืม เออน่ารัก
เอาเปล่า
เด็กๆด้วยเอาดิ มึงละเอา
ไม่หนูเอานี่ไง
น่ารักแท้
สีม่วงก็มี
โอ้น่ารักไหนดูดิ อ้าน่ารักไหมพี่น้องน่ารักน่ารัก นี่เหมือนเด็กน้อยเลยเนี่ย
มีอะไรอีกอะดูดูอีก
โอ้โหมีสีชมพูด้วย โอ้โหน่ารักมาก ถ่ายให้ดู ยี่สิบบาทเองนะพี่น้องเนี่ย ยี่สิบจ้ายี่สิบบาทจ้า น่ารักมาก เค้กน่ารักมาก ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยแต่มันไม่มีนี่
น่ารักมากเลย
เฮ้ยมันคนละแบบเหรอ
นะ
อันนี้เป็นหมูแบบเนี้ยดูดิไอตัวนี้มันเป็นแบบเนี้ย
เออเอาเถอะร้อนแล้ว ยี่สิบบาทตุ๊กตาน่ารักน่ารัก
แม่ไหนน่ารักอ่ะตัวนี้อ่ะแต่ตัวนี้
อะไรก็เอาเนี่ยอันล่างนี่น่ารัก เออนั่นแหละเอาไปสักตัว
ทำไม
สาวซื้อตุ๊กตายังไม่เสร็จเลยเนี่ยพี่น้องร้อนก็ร้อนเนี่ย หูพอกันห่อนแดดห่อนเนาะ พัดลมมันกี่บาท ร้อยเลยเหรอ เท่าไหร่ ร้อยเดียว ร้อยเดียว
เดียว เดียว
ล่าง พัดลมแขนคอร้อยเดียว อันนี้พัดลมมือถือพี่น้อง พัดลมมือถือ เดี๋ยวเราไป
นี่ไงพี่เค้กพี่เค้ก
เออเราไปดูร้านอื่นนี่ เผื่อมีเนาะ เผื่อมันถูกกว่านี้ถ้าถูกก็ดี ใช่ไหม
ถ้าไม่ถูกกว่านี้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาใช่ป่ะ
แม่
พัดลม ก็เสียดายตัว
แม่อะ
โอ้โหไฟดับว่าทำไม คนกับ มันห่อนแดดห่อน ถ่ายกูถ่ายรูปเดี๋ยวกูถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ของกินก็เพียบเนาะ
เฮ้ย
เพียบเพียบของกินเพียบโอ้ย
จริงอ่ะ
เนี่ย แพงเว้ยกินเหรอ พ่อเอาเงินไปซื้อมัน เงินหนูไปซื้อมา เอาสักสองลูกก็พอ เอา มะนาว เอาลูกอะไรสองลูกพอ มันอยาก สองลูกก็พอเอาเลยเอาเสียอะไร
ม่วง
เสียว นี่มะนาวนี่นี่จี โค้ก
โอ้โห
โค้ก
ชี้ดิเอากี่ลูก
เอากี่ลูก เอานี่สองลูก
จ่ายเงินซะ
จะตั้ง เอา กินให้ดูหน่อย ฉันทำไงนะ เดี๋ยวแทงให้แม่ดูหน่อย แทงหันมาให้แม่ดูหน่อยดิแตกโป๊ะ เฮ้ยไม่เห็นแตกเลยแทงเลยนะ
เฮ้ยแตกแล้วนี่
เฮ้ย เป็นยังไง
โอ้โหเหนียวแท้นี่
เอามากินก่อน
โอ้ยทะลุเลย
โอ้พ่อมึงอะ
เนี่ยมันดึงแรง
เอาจะกินอันนี้เหรอโอ้ อ๋ออ้ามโอ้โหอร่อยไหมจ๊ะ แตกพุเลยแทงให้แม่ดูหน่อยสิ
โอ้กินไม่หมดปากเลย
ไปดูกางเกงกัน หกสิบเก้า ของเยอะแยะเลยพี่น้อง
อันนั้นไม่แตก
เสื้อสวยๆ อันนี้เสื้อตัวเนี้ย สี่เก้า มีห้าเก้าหลายราคาพี่น้อง สวยอยู่ คนเดินซื้อของก็เต็ม โอ้ ดูเสื้อดิพ่อสวยดีได้ล่ะ สวยไหม เนี่ยตัวนี้สวยดิ นี่ ตัวใหญ่ดิ สวยดีดู แล้วก็ให้แม่ถือนี่นะแต่ถือเนี่ย ดูดิสวยด้วยพ่ออยากได้ ห้าเก้า สวยอยู่ ไม่เอาหรอ
ไม่ชอบ
นี่ก็สวยดิ ได้อะไรล่ะ สาว โอ้โห อย่างสวย